โหแล้วป้อมีไหนเนี่ย
ป้อถ้าจะไปกาดกับแม่เจ้า
ก็ครับเดี๋ยวก็ถ้าจะมาแล้วก็เนาะ
เจ้า
เนาะ มาเห็นละ ลูกไหนมาเนี่ย
บ่ต้องฮู้สักเรื่องเลยกะ
โอ้ ไอ้หมูนี่ มาแหมแล้วกะ เลิกปัดเจอบอกฮู้เวลาเวลาเลยเนาะ
ฮู้กับป้อแปดโมงเจ้าแล้วกะ บ่าวกรุงเทพ
มันจะได้
ผมได้ฤกษ์แต่งงานแล้วครับ
ฮักแท้ก่อน
ครับ ถ้าอย่างนั้นคุณพ่อคุณแม่เตรียมจัดงานได้เลยครับ
อ้าว อ่าเต็มที่แล้วพวกเรา บ่ต้องเกรงใจ
หมู่เฮา เจ้าบ่าวเปิ้นบ่มาแล้ว เปิ้นบอกว่าเงินบาทมันลอยตัว
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซว เป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ อ้ายบ่าวเจียงไฮ้จื่อแก้วมาลูน อ้ายกองคนแป้เขียวสุด อ้ายคำอ้ายมูลอ้ายสมอ้ายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้ แม่ท่าปูสลี ไอ้เบาตัวดีหายแซบหายซอย คือเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ท่าปูสลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย คือเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย